นี่คือโฉมหน้าเจ้าแมวน้อย วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าแมวน้อย ผู้น่ารัก ดูท่าทางของเจ้าแล้ว เจ้าคงง่วงนอน วันนี้ไปซื้อของมาให้ มีกระบะฉี่กระบะอึ และที่นอนนุ่มๆ ทุกคนคะ บอลลูนว่าจะตั้งชื่อน้องว่าขนเพชร น้องขนเพชร เป็นลูกคนใหม่ ที่มาอยู่ด้วยกัน ตอนนี้น้องขนเพชร ง่วงนอนแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกัน สวัสดีค่ะ